สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ ครูมีคลิปเรื่องแรงและชนิดของแรงมาให้นักเรียนได้ศึกษากันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่วยที่สาม แรงและชนิดของแรง แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีทั้งขนาดและทิศทาง ส่วนมากในทางฟิสิกส์ใช้อักษรแทนแรงเป็น F ใหญ่ แรงมีหน่วยเป็นนิวตัน แรงที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามผลของการกระทำที่เกิดขึ้น ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็นชนิดต่างๆได้สองประเภท คือ แรงในธรรมชาติ และแรงที่เกิดขึ้นจากการกระทำ จะทำให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแรงและชนิดของแรง แล้วจากนั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม แรงคืออำนาจอย่างหนึ่งที่ทำให้วัตถุมีความเร่ง หรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่จากเดิม แรงยังสามารถอธิบายได้อย่างหนึ่งคือ การผลักหรือการดึง เมื่อแรงที่กระทำต่อวัตถุแตกต่างกันนั้น ย่อมทำให้ผลการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันไปด้วย หากแรงที่กระทำมีค่ามาก การเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นผลต่อแรงนั้น ก็จะมากตามไปด้วย ตัวอย่างเช่น ออกแรงกระทำกับวัตถุที่เหมาะ ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ และถ้ายังออกแรงผลักต่อไปอีก วัตถุก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แสดงว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุมีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุ
เป็นยังไงบ้างคะ ชมคลิปแล้วเข้าใจความหมายของคำว่าแรงมากขึ้นไหมคะ ฉะนั้นครูจึงขอสรุปความหมายของคำว่าแรงได้ว่า แรงหมายถึงสิ่งที่ไปกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพของวัตถุ เช่น เปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ เปลี่ยนขนาดของอัตราเร็ว หรือเปลี่ยนขนาดรูปร่างของวัตถุ ซึ่งแรงนะคะจะมีหน่วยเป็นนิวตัน ซึ่งเป็นการให้เกียรติเซอร์ไอแซคนิวตันผู้ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นคนแรกนะคะ ซึ่งแรงสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ นั่นก็คือแรงในธรรมชาติ ซึ่งก็หมายถึงแรงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ซึ่งเราไม่สามารถอธิบายได้ว่าเพราะเหตุใดจึงเกิดแรงเหล่านี้ขึ้น แต่เรารู้ว่ามีแรงเกิดขึ้น เพราะสามารถทดลองให้เห็นได้จริงค่ะ ประเภทที่สองก็คือแรงที่เกิดจากการกระทำของสิ่งต่างๆนะคะ ซึ่งก็หมายถึงแรงที่ไปกระทำต่อวัตถุ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายชนิดมากเลยนะคะ แต่ละแรงที่เกิดขึ้นจะเป็นผลจากสิ่งที่เข้าไปกระทำต่อวัตถุที่แตกต่างกันค่ะ คราวนี้เราลองมาดูซิว่าแรงในธรรมชาติที่ครูกล่าวถึงจะแบ่งได้เป็นกี่ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งก็หมายถึงแรงที่ดึงดูดมวลของโลกกระทำต่อมวลของวัตถุ เพื่อดึงดูดวัตถุนั้นเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุจะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุนั้น และระยะห่างระหว่างมวลกับจุดศูนย์กลางของโลก ยิ่งวัตถุอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกมากเท่าไหร่ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือเซอร์ไอแซคนิวตัน ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลและสังเกตเห็นผลแอปเปิลตกจากต้นลงสู่พื้นดินค่ะ ซึ่งนิวตันได้อธิบายแรงโน้มถ่วงโดยใช้กฎแรงดึงดูดระหว่างมวล ซึ่งมีใจความสรุปได้ดังนี้นะคะ วัตถุสองก้อนที่อยู่ห่างกันจะเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน โดยขนาดของแรงจะแปรผันตรงกับขนาดของมวลทั้งสอง และจะแปรผกผันกับระยะห่างระหว่างมวลทั้งสองยกกำลังสองค่ะ แรงชนิดที่สองก็คือแรงแม่เหล็ก ซึ่งแม่เหล็กนะคะจะมีสองขั้วก็คือขั้วเหนือและขั้วใต้ ซึ่งขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันจะออกแรงผลักกัน ขั้วที่ต่างกันจะออกแรงดึงดูดกัน ซึ่งบริเวณรอบๆแท่งแม่เหล็กนี้นะคะ จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้น มีทิศทางจากขั้วเหนือไปสู่ขั้วใต้ ซึ่งวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กเมื่ออยู่ในบริเวณสนามแม่เหล็ก จะถูกแม่เหล็กดูดได้ แรงชนิดที่สามนะคะก็คือแรงไฟฟ้าสถิต ซึ่งเกิดจากอนุภาคที่เล็กที่สุดของสารนั่นก็คืออะตอม ซึ่งประกอบไปด้วยอนุภาคมูลฐานสามชนิดก็คือ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ซึ่งปกติอะตอมจะเป็นกลางทางไฟฟ้า เนื่องจากมีจำนวนโปรตอนที่มีประจุบวก เท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนที่มีประจุลบ แต่ถ้าอะตอมเสียอิเล็กตรอนจะเกิดเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวก ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าอะตอมรับอิเล็กตรอนจะเกิดอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบ แรงระหว่างประจุไฟฟ้ามีสองชนิดก็คือ แรงผลักและแรงดูด ซึ่งประจุที่เหมือนกันก็จะออกแรงผลักกัน และประจุที่ต่างกันก็จะออกแรงดูดกันค่ะ และแรงชนิดสุดท้ายนะคะก็คือแรงนิวเคลียร์ ซึ่งเกิดจากโครงสร้างอะตอมประกอบไปด้วยอนุภาคสามชนิดก็คือโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ซึ่งโปรตอนและนิวตรอนจะอัดกันแน่นอยู่ตรงกลาง เรียกว่านิวเคลียส การที่อนุภาคโปรตอนซึ่งมีประจุไฟฟ้าเป็นบวกเหมือนกัน มารวมอยู่ด้วยกันในนิวเคลียส จะเกิดแรงผลักมหาศาล แต่โปรตอนที่อยู่ด้วยกันได้แสดงว่าต้องมีแรงที่ทำให้โปรตอนกับโปรตอนยึดติดกัน แรงดังกล่าวเรียกว่าแรงนิวเคลียร์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันได้นำเอาพลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์มาใช้ประโยชน์ในทางสันติมากมายเลยนะคะ เช่น การทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ การขับเคลื่อนเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ หรือการขุดคลองขนาดใหญ่ค่ะ ประเภทที่สองนะคะก็คือแรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งก็หมายถึงแรงที่เกิดจากการออกกำลังของมนุษย์ อาจจะเป็นแรงจากกล้ามเนื้อ เช่น การขว้าง แรงดึง แรงผลัก หรือการยกของนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แรงรับหรือแรงรวม หมายถึงผลรวมของแรงย่อยแบบเวกเตอร์ ของแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ถ้าแรงรับมีค่าเป็นศูนย์ แสดงว่าวัตถุไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ สอง ก็คือแรงย่อย ซึ่งก็หมายถึงแรงที่เป็นองค์ประกอบของแรงลัพธ์ค่ะ แรงชนิดต่อไปก็คือแรงขนาน ซึ่งเป็นแรงที่มีทิศทางขนานกัน ซึ่งอาจกระทำที่จุดเดียวกันหรือต่างจุดกันก็ได้ มีอยู่สองชนิดนะคะ อย่างแรกแรงขนานพวกเดียวกัน หมายถึงแรงขนานที่มีทิศทางทางเดียวกัน สอง แรงขนานต่างพวก หมายถึงแรงขนานที่มีทิศทางตรงข้ามกันค่ะ แรงชนิดต่อไปก็คือแรงผลักหรือการผลักนะคะ คือการออกแรงดันหรือเข็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกจากตัว ผลของการออกแรงจะทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงจากหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ได้ค่ะ แรงต่อไปก็คือแรงดึงนะคะ หรือการดึง คือการออกแรงกระทำต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าหาตัวเรา หรือเราลากเก้าอี้ เราดึงผ้าจากราวตากผ้า หรือคนเล่นชักเขย่อเด็กลากรถ เป็นต้นค่ะ หลังจากที่รู้เรื่องแรงไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายของการเคลื่อนที่กันบ้าง การเคลื่อนที่คือผลของการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ซึ่งต้องมีแรงมากระทำ เช่น การออกแรงยกเก้าอี้ขึ้นมาวางบนโต๊ะ ซึ่งลักษณะของการเคลื่อนที่จะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกคือการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง มีสองลักษณะคือ จะเป็นแนวดิ่ง หรือแนวขนานกับพื้น สอง คือการเคลื่อนที่แนววิถีโค้ง ซึ่งอาจมีแรงอื่นมากระทำต่อวัตถุ หรือไม่มีแรงอื่นมากระทำเลย และ สาม การเคลื่อนที่แบบวงกลม หมายถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นวงกลมรอบศูนย์กลาง เกิดขึ้นเนื่องจากวัตถุกำลังเคลื่อนที่และเดินทางเป็นเส้นตรงเสมอ แต่ในขณะนั้นมีแรงดึงวัตถุเข้าสู่ศูนย์กลางของวงกลม เรียกว่าแรงเข้าสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่ จึงทำให้วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบศูนย์กลาง เช่น การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกค่ะ คราวนี้เราลองมาดูองค์ประกอบของแรงกันบ้างนะคะ ซึ่งแรงจะเป็นปริมาณทางฟิสิกส์นะคะ จะมีอยู่สองชนิดด้วยกัน อันแรกเรียกว่าปริมาณสเกลาร์ หมายถึงปริมาณที่ระบุขนาดเพียงอย่างเดียว เช่น มวล อุณหภูมิ เวลา พลังงาน ความหนาแน่น และระยะทาง ซึ่งรวมไปถึงอัตราเร็ว อุณหภูมิ แล้วก็ความยาวด้วยนะคะ ปริมาณที่สองเรียกว่าปริมาณเวกเตอร์ คือปริมาณที่ต้องบ่งบอกทั้งขนาดและทิศทาง เช่น แรง ความเร็ว โมเมนต์ การกระจัด น้ำหนัก ซึ่งปริมาณสเกลาร์และเวกเตอร์นี้นะคะ เราจะไปเรียนในคลิปต่อไปกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ไปบางส่วนแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเรามาเรียนรู้กันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ครูขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ